ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนายอาคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับ ที่เมื่อคืนนี้ลงมาทำ low ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ลงมา ก็เป็นการยืนยันแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนแล้วนะครับ เพราะเงื่อนไขครบทุกข้อแล้ว นั่นก็คือมีจุดสูงที่ลดต่ำลงแล้วก็ทำโลใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าองศาในการลงเนี่ยจะไม่มากเท่าไหร่นะครับ คือค่อนข้างจะไซด์เวย์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็นับว่าเป็นแนวโน้มขาลงแล้ว ดังนั้นใครที่เข้าไปซื้อตรงแนวรับแล้วมันเด้งขึ้นมาแล้วมีกำไรเนี่ยให้รีบชิ่งออกครับ หรือถ้ามันหลุดแนว stop loss ลงไปก็ให้รีบขายครับ ทางด้านประเด็นข่าวในวันนี้กลับมาเป็นกลางๆอีกครั้งนะครับ เพราะความกังวลในเรื่องนโยบายการเก็บภาษีของคุณโจไบเดนนะครับ และเศรษฐกิจทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะดีกว่าทางอเมริกา ดังนั้นค่าเงินสหรัฐก็เลยอ่อนค่าลงเล็กน้อย และผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐก็ปรับตัวลงเล็กน้อยเช่นกันนะครับ ทำให้ราคาทองคำในวันนี้เนี่ยหรือช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างผันผวนมากเลยทีเดียว เพราะนักลงทุนสองกลุ่มเขากำลังสวิตช์เงินไปมากันอยู่ ทางออโรราเราเช้านี้เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แนวต้านที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ stop loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ